ได้เวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW WEATHER กับผมวิทิพัฒน์นะครับเริ่มต้นกันที่ลมหนาวระลอกใหม่จากจีนนะครับที่จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของประเทศเวียดนามประเทศลาวและประเทศไทยนะครับในช่วงของ 23-25 มกราคมนี้นะครับมีการคาดการณ์กันนะครับว่าสำหรับที่ประเทศเวียดนามจะทำให้เกิดหิมะตกหนักเลยครับ อุตุนิยมวิทยาของเวียดนามคาดการณ์นะครับว่ามวลอากาศเย็นรอบใหม่ที่จะทำให้เกิดหิมะตกและน้ำค้างแข็งที่เมืองท่องเที่ยวอย่างซาปาในสัปดาห์นี้นะครับรวมทั้งที่ยอดเขาทางภาคเหนือในช่วงของสุดสัปดาห์และนับเป็นหิมะตกครั้งที่ 2 ของปีเมืองซาปาและช่องเขาโอโกโฮนะครับซึ่งตั้งอยู่เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง 200 เมตรรวมทั้งอำเภอหมู่กลางจ่ายทางตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งอยู่กว่าระดับน้ำทะเล 1,000 เมตรครับและเทือกเขาเหมอเซินครับทางตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งตั้งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,000 เมตรคาดว่าหิมะจะตกหนักนะครับและทำให้เกิดน้ำค้างแข็งระหว่างคืนวันศุกร์และวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคมนี้เนื่องจากอุณหภูมิในบางพื้นที่ลดต่ำลงกว่า 0 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณที่ราบทางภาคเหนือของเวียดนามอาจจะลดลงเหลือ 8 องศาเซลเซียสแต่อุณหภูมิเฉลี่ยทางภาคเหนือและภาคกลางหลังจากได้รับอิทธิพลจากสภาพมวลอากาศที่เย็นแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ราว 13-15 องศาเซลเซียสทั้งนี้เมืองซาปาเป็นเมืองที่มีพรมแดนระหว่างประเทศจีนกับเวียดนามนะครับและก็ที่อื่นๆในเขตพื้นที่สูงทางภาคเหนือของเวียดนามมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นบางครั้งบางคราวนะครับและก็สามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวเวียดนามแวะเวียนไปชมทัศนียภาพความสวยงามที่เมืองซาปากันอยู่เสมอครับ สำหรับหิมะที่จะตกลงมานั้นนะครับก็เกิดจากนะครับนอกจากจะเกิดจากความเย็นแล้วนะครับยังเกิดจากอุณหภูมิที่ชื้นที่สะสมก่อนไว้นะครับก็จะทำให้เกิดหิมะตกลงมาลักษณะของการตกนะครับถ้าหนาวจัดก็จะตกเป็นลักษณะของปุยครับแต่ถ้าหนาวไม่มากก็จะคล้ายกับเป็นเกล็ดน้ำแข็งหรือว่าลูกเห็บตกนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันก็ยังสามารถที่จะเกิดได้นะครับในระหว่างที่มีฝนตกด้วยแต่ในรอบนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าหิมะตกนั้นจะมีความสวยงามเป็นในรูปลักษณะแบบใดครับมาถึงสภาพอากาศของประเทศไทยครับก็เกี่ยวโยงกับลมหนาวที่จะแผ่ลงมาปกคลุมด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนั้นไปดูเรื่องของฝนครับเพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศลมหนาวที่อ่อนลงนะครับก็ทำให้แปลงลงมาเป็นลมทางด้านมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ทำให้เกิดฝนในบางพื้นที่ของบริเวณของทางภาคกลางรวมถึงทางภาคอีสานตอนล่างแล้วก็บริเวณของภาคตะวันออกนะครับพื้นที่ที่ยังคงมีฝนณเวลานี้วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพมหานครนะครับรวมถึงบริเวณของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับคืนวันนี้จะมีฝนตกหนักนะครับจังหวัดตากจังหวัดอุทัยธานีครับสำหรับในกรุงเทพมหานครในภาคกลางครับเช้าวันนี้ฝนตกหนักอยู่ที่แถวๆบริเวณของจังหวัดสมุทรปราการครับก็ทำให้ เกิดน้ำท่วมขังบริเวณในหลายพื้นที่นะครับสำหรับฝนที่ตกลงมาถือว่าเป็นฝนที่ผิดปกตินะครับจากสภาพอากาศที่แปรปรวนครับเพราะว่าหลังจากที่ฝนตกแล้วอุณหภูมิในช่วงกลางวันนั้นขยับขึ้นมาอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียสปกติอุณหภูมิสูงสุดในช่วงของฤดูหนาวนั้นจะอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียสในช่วงของเวลากลางวันนะครับถือว่าฝนที่ตกลงมานั้นก็เป็นฝนส่งท้ายฤดูในช่วงของคาบเกี่ยวนะครับที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงฤดูครับก็เลยทำให้เกิดสภาพอากาศที่แปรปรวนครับและต้องจับตากันครับในช่วงของวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 นะครับลมหนาวกำลังแรงและรอกใหม่ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมนะครับก็ทำให้พื้นที่บริเวณของทางภาคเหนือและภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงอย่างฮวบเลยนะครับ 6-10 องศา และถือว่าเป็นลมหนาวที่แรงที่สุดในฤดูกาลนี้ครับก็ทำให้เราต้องเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่จะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับในขณะเดียวกันเมื่อลมหนาวมานะครับก็ทำให้พื้นที่บริเวณของกรุงเทพมหานครนั้นมีโอกาสที่จะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสในวันที่ 26 มกราคมครับลมหนาวกำลังแรงแบบนี้นะครับส่วนพื้นที่ภาคใต้ครับก็ต้องเฝ้าระวังด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่ายิ่งลมหนาวแรงมากเท่าไหร่ครับก็ทำให้พื้นที่บริเวณของทางภาคใต้ครับมรสุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือก็จะพัดนำความชื้นจากบริเวณของทะเลจีนใต้และบริเวณของอ่าวไทยครับเข้ามาปกคลุมครับบริเวณของพื้นที่ทางภาคใต้ครับโดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาและจังหวัดปัตตานีครับจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของคลื่นลมแรงนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะครับให้เรือทุกชนิดงดออกจากฝั่งในช่วงของวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 มกราคมนี้ครับและต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนที่จะตกลงมาอย่างหนักตลอดช่วงของการเตือนนี้ด้วยนะครับตรวจสอบสภาพอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้ามีฝนฟ้าเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ 11 องศาเซลเซียสภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้าฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่อุณหภูมิภาคพื้นต่ำสุดวันนี้ 22 องศาเซลเซียสยอดภูอากาศหนาวนะครับ 12 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ30%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรปิดท้ายที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 22 องศาเซลเซียสส่วนทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับ ในช่วงที่มวลอากาศเย็นถอยล่นครับก็ทำให้เกิดหมอกจัดในตอนเช้าครับวันนี้มีภาพทะเลหมอกยามเช้ามาฝากคุณผู้ชมนะครับที่ภาพคุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้เป็นภาพที่ภูทอกนะครับเชียงคานซึ่งถือว่าเป็นทะเลหมอกแบบ 360 องศานะครับความสวยงามนี้นะครับมองได้ บริเวณในมุมสูงนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวครับที่อยู่ริมแม่น้ำโขงครับบนยอดภูเป็นที่ตั้งของสถานีโทรคมนาคมเชียงคานครับแล้วก็เป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงามมากครับสำหรับที่นี่นะครับถ้าใครไปชมที่นี่ไม่ต้องเสี่ยงปีนเขามากนะครับเพราะว่านะครับแต่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่สามารถขึ้นไปเดินทางแบบสบายๆครับรวมถึงที่นี่ยังมีอาหารอร่อยๆรอบทิศทางครับสำหรับใครที่แวะไปเชียงคานก็ไม่ควรที่จะพลาดชมไปจุดชมทะเลหมอกแห่งนี้ครับ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW WEATHER ครับ